สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกระโปรงแบบนี้กันค่ะ
Mommy and Milly Craft ในวันนี้เราจะมาทำกระโปรงสำหรับเด็กกันค่ะ วันนี้หม่อมจะชวนเพื่อนๆมาเย็บกระโปรงให้ลูกสาว เป็นกระโปรงระบายชั้นเดียวสำหรับเด็กๆ ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Mommy and Milly Craft แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่อง Mommy and Milly นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมอุปกรณ์สำหรับการทำกระโปรงระบายชั้นเดียวสำหรับเด็กๆกันก่อนเลยค่ะ ผ้าชิ้นแรกที่เราจะตัดในวันนี้เป็นผ้าสำหรับขอบเอวค่ะ ขนาด แปดคูณหกสิบสอง เซนติเมตร ตัดออกมาชิ้นเดียวนะคะ แล้วก็ติดผ้ากาวด้วย ต่อมาจะเป็นผ้าของตัวกระโปรงค่ะ ตัดออกมาสองชิ้น ให้ตัดผ้าตามสันทบ อันนี้จะมีแพทเทิร์นให้เป็นแพทเทิร์นไซส์สำหรับเด็กห้าขวบค่ะ แล้วก็ระบายตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอนี้ตัดออกมาสามชิ้น ขนาด สิบแปดคูณแปดสิบแปดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ยางยืดความยาวอยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตร ความกว้างของยางยืดอยู่ที่ สอง เซนติเมตร และอย่างสุดท้ายก็คือซิปค่ะ ความยาวประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร อุปกรณ์ครบแล้ว ตอนนี้เราก็มาเริ่มเตรียมตัวทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆนำผ้าในส่วนของตัวกระโปรง นำด้านถูกมาประกบกันและเย็บติดกันที่ตะเข็บ หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ อันนี้เป็นขอบเอวที่เราตัดไว้ให้เพื่อนๆพับริมชายเข้าไปที่ประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร นำเตารีดไปรีดให้เป็นรอยชัดเจนนะคะ แล้วก็วัดบริเวณปลายผ้าทั้งสองฝั่งเข้าไปที่ หนึ่ง เซนติเมตรอีกเช่นเดียวกัน ขั้นตอนต่อมาเราจะเอาขอบเอวมาติดกับกระโปรง โดยเริ่มติดจากระยะที่เราเว้นไว้ หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ทำการเย็บที่ตะเข็บ ห้า มิลลิเมตร พอเย็บเสร็จแล้วให้เพื่อนๆใช้กรรไกรซิกแซกตัดตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำการติดซิปกับกระโปรงนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปวิดีโอไม่ทัน ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อที่จะได้ดูอย่างละเอียดนะคะ ว่าวิธีการติดซิปกับกระโปรงจะต้องติดซิปยังไง แล้วก็ใส่ยางยืดยังไงค่ะ เพิ่มเติมนิดนึงในส่วนของระบายของกระโปรงนั้น เพื่อนๆสามารถที่จะปรับความสั้นยาวได้ตามต้องการเลยนะคะ รวมถึงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะให้ระบายมันพริ้วมากกว่าเดิมหน่อย จะเพิ่มจาก สาม ชิ้นเป็น สี่ ชิ้น ห้า ชิ้น หรือ หก ชิ้นก็ได้ค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนการติดซิปก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาเย็บขอบเอวค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราเย็บขอบเอวตรงนี้เนี่ย เราจะใส่ยางยืดเข้าไปด้านใน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเย็บไป เราก็ต้องดึงไป แล้วก็พยายามที่จะเย็บโดยไม่ให้โดนยางยืดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวต้องมาแก้ทีหลัง ปวดหัวแย่เลย อันนี้ก็เย็บแบบตกร่องค่ะ เย็บตามขอบไปโดยรอบเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาเย็บระบาย เราจะเอาระบายทั้งสามชิ้นที่เราได้ทำการตัดเรียบร้อยแล้วมาเย็บต่อๆกันค่ะ โดยใช้ตะเข็บที่หนึ่งเซนติเมตร หลังจากนั้นเราก็จะมาพับชายขอบผ้านะคะ หม่อมพับเข้าไปที่หนึ่งเซนติเมตรหนึ่งครั้งก่อน แล้วก็พับอีกหนึ่งทบอีกหนึ่งเซนติเมตรนะคะ รวมพับสองทบ วัดหนึ่งเซนติเมตรต่อครั้งนั่นเองค่ะ เย็บริมเสร็จแล้วเราก็มาเย็บรูดหรือว่าเย็บระบายกันนะคะ โดยหม่อมปรับความถี่ห่างของตะเข็บอยู่ที่เลขห้า แล้วก็ปรับความตึงได้อยู่ที่เลขแปดค่ะ ก็จะได้ตะเข็บสวยงามกำลังดีเลย แต่ว่าหลังจากที่หม่อมติดโดยรอบแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีดึงรูดนิดนึงนะคะ มันถึงจะพอดีกับตัวกระโปรง แต่ว่าความยาวโดยรวมมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรนั่นเองค่ะ พอเราติดคลิปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาเย็บในส่วนของปลายติดกันก่อน ทำการเย็บปลายติดกันก่อนที่ตะเข็บหนึ่งเซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นก็เย็บโดยรอบ เย็บระบายติดกับตัวกระโปรงนะคะ เย็บที่ตะเข็บหนึ่งเซนติเมตรอีกเช่นเดียวกัน หลังจากเสร็จในส่วนของการเย็บระบายเสร็จแล้วหม่อมก็เอาไปโพงด้วยเพื่อเพิ่มความสวยงามค่ะ เห็นไหมล่ะคะไม่ยากเลย ง่ายๆแค่นี้ก็ได้กระโปรงน่ารักน่ารักมาให้ลูกสาวได้ใส่ต้อนรับซัมเมอร์กันแล้วค่ะ เป็นกระโปรงทรงเอระบายหนึ่งชั้น ยังไงชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Mommy and Milly Craft ด้วยนะคะ ปุ่ม Subscribe ก็อยู่ด้านล่างนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่อง Mommy and Milly Craft คราวหน้าหม่อมก็ยังจะมีในส่วนของการทำเสื้อผ้าสำหรับเด็กเสื้อผ้าสำหรับผู้ใหญ่ หมวก กระเป๋า โอ้ยสารพัดในเรื่องของงานเย็บมาฝากกัน ก็อย่าลืมกดติดตามกำลังใจให้กันด้วยก็แล้วกันนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย